สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับสี่ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ ในวันนี้ครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มไนกี้นิธิดลครับที่กองละครเรื่องอีสารวีช่วงโชติซึ่งละครเรื่องนี้ได้รวบรวมนักแสดงคุณภาพเอาไว้อย่างคับคั่งครับส่วนบทบาทของหนุ่มไนกี้นั้นก็คือหม่อมราชวงศ์ระวีช่วงโชติผู้พิพากษาหนุ่มที่มีจิตใจอ่อนโยนหนึ่งวันในการทำงานของไนกี้ในกองละครเรื่องอีสารวีช่วงโชตินั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวนะครับก็มามีโอกาสได้มาตามติดชีวิตดาวของไนกี้แล้วนะครับก็วันนี้เรามาบุกกองละครอีสานครับในเรื่องนี้ไนก็รับบทเป็นคุณชายระวีช่วงโชตินะครับ part ตรงนี้เป็น part ที่สำคัญมากอีกหนึ่ง part เพราะว่าไนกี้ก็ รับบทตรงนี้เต็มๆเพราะว่ารับบทในการเดินเรื่องตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นและในวันนี้มีใครบ้างพี่หญิงหรือว่าหม่อมแม่จะมีอุปสรรคอะไรบ้างวันนี้ก็ขอให้ทุกคนไปติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไงในบทเราเล่นเป็นคุณชายระวีช่วงโชติครับ character ก็จะเป็น คนเรียบร้อยจริงๆคนเรียบร้อยแต่ว่า ใจเนี่ยเขาเขาสู้ คือสู้สู้เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านแล้วก็สู้เพื่อครอบครัวก็เขาจะมีกำลังใจที่ดีมากเพราะเขาเป็นเป็นผู้พิพากษาด้วยเวลาทำอะไรก็ต้องมีเหตุและผลเขาเป็นคนที่แบบมีเหตุและผลเป็นคนที่ พูดอะไรแล้วแล้วแล้วรักษาน้ำใจคนอื่นอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายฉากที่เราจะคุยกับพี่หญิงเรื่องเรื่องเรื่องเราจะ ทำยังไงดีที่เราจะหาทางซื้อวังระวีวานคืนให้แม่แล้วก็เราก็จนปัญญาเหมือนกันเรายังไม่เห็นทางออกก็เลยลองมาปรึกษาหารือกับพี่ๆดูทั้งสี่คนก็จะได้ความว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนตามไปติดตามเลยครับ ดูว่าพี่หญิงเขาจะมีทางออกให้เราหรือเปล่านะ ไปดูแล้ว พี่หญิงครับพี่หญิงจะมีทางออกให้ผมหรือเปล่าครับ พี่หญิงจะมีทางออกในการ
ฮะ พี่หญิงเขาสารภาพประตูไง ประตูไงทางออกไปไปนั่นน่ะนั่นน่ะประตูวัดอ่ะ ไปค่ะพี่หญิง พี่หญิงคะเราไปกันพี่พี่หญิงพี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะจ๊ะพี่ช่วยไม่ได้จริง
ทุกคนรักผมมากเลย
ตามติดชีวิตดาวเผาคือ
พี่หญิง พี่หญิงได้นะพี่หญิง
สำหรับไนกี้เนี่ยมีเรื่องเผาเยอะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จิ๋มกับพี่สุภลักษณ์อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบ
อ่าคุณ
รู้ จะโอเคหรือเปล่า
เป็นตัวป่วนค่ะ คอยแกล้งหนูเป็นแผนกคอยแกล้งไนกี้ มีเรื่องแฉเต็มเลย หนูหนูแอบถ่ายเขาตอนช็อตเด็ดไว้ได้ ลงอินสตาแกรมไปแล้ว
เอาเหลือเอา
อ่ะเข้าสิถ่ายแล้วจะ
อย่าเปลี่ยนเรื่อง คนจะขอคนสาหาคนนั่นประเด็น พี่จะ
พี่
สาหา
ก็ทำแต่ละครได้แต่พีเรียดนั่นแหละ
ว่าเรา หญิงหญิงหัวหญิงตัวสวัสดีค่ะ หญิง หญิงหัวหญิงตัวเธอนี้
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า
นุ่นครับคุณนุ่นพอจะมีเวลาสัมภาษณ์ไหมครับ
ถามว่าสัมภาษณ์ว่าอะไรคะ
ก็อยากจะรู้ว่าเวลาเวลาแบบตั้งแต่เราเล่นละครเรื่องนี้ด้วยกันมาแล้วเราพี่นุ่น
สิบเดือนจะปีแล้วค่ะ
อ่าครับแล้วพี่นุ่นรู้สึกยังไงเวลาตั้งแต่ไหนเข้ามาเข้าฉากด้วย
เอาตั้งแต่ไนท์เหรอคะเออมันก็เอาจริงๆหรือว่าเอายังไง ก็ดีค่ะคือต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนแบบ เล่นอยู่ประมาณหกเจ็ดเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันก็จะมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตามเพลงเลยมันก็จะได้เหมือนแบบทำอะไรใหม่ๆตลอดแล้วเราก็เหมือนตัวอีสามันก็นุ่นเองก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดำเนินเรื่องหรือโตไปพร้อมกับอีสาอะไรเงี้ยมันก็จะมีพัฒนาการต่างๆพัฒนาการตั้งแต่เป็นเด็กจนโตจนมีสามีคนนั้นคนนี้จนถึงมีลูกทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลย
เหมือนชุดก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเนาะชุดทุกอย่างเปลี่ยนหมดทุกสมัย
ไม่ว่าจะเป็นฉากไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะก็สนุกกับการทำงานเรื่องนี้แล้วก็ได้ทำงานกับนักแสดงเก่งๆเยอะเลยค่ะคุ้มค่ะ
ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพราะนายก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่
ไนกี้เขาก็เป็นเด็ก เป็นเด็กแบบ เรียกว่าอะไรงงๆ เขาก็จะเป็นแบบไม่ค่อยทันคนอื่นอะไรเงี้ยคือจะชอบทุกคนก็จะชอบแหย่ชอบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่ในกองเนี่ยแต่เขาก็ตั้งใจทำงานนะคะเขาบอกว่ามากองนี้สนุก
สนุกครับสนุก
กองอื่นไม่สนุกเหรอคะ
ก็สนุกครับแต่ว่ากองนี้เราเราได้เราได้ประสบการณ์เยอะจากพี่ๆรุ่นใหญ่ทุกคนทั้งพี่นุ่นเองด้วยแล้วก็ทั้งพี่นกสินใจแล้วก็ผมพี่คนอื่นๆอีก
อ๋อ ค่ะพังวะ อ๋ออ๋อ คือบรรยากาศตอนคือนอกเหนือจากการทำงานเราเนี่ยบรรยากาศกองถ่ายเราสนุกมากแล้วก็ทุกคนก็เฮฮานู่นเฮฮากัน
แต่ว่า ใช่ ใช่ หลังไมค์นี่ผมเคยหัวเราะจนแบบกรามค้างอ่ะพี่นุ่นจำได้ไหม
มาเข้าฉากกันวันวันแรกวันที่สองที่เข้าด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็หัวเราะตลอดเวลาแบบไหนหัวเราะทั้งวันเลยอ่ะ
ช่วงแรกๆเออใช่ ใช่เพราะเขาคุยเรื่องตลกกันทั้งวันก็คนนึงก็คุยเรื่องนี้มาคนนี้ก็คุยเรื่องนี้มาแล้วมันแบบโอ้โหทั้งวันแล้วทำให้เราหัวเราะทั้งวันคือการที่มากองแล้วรู้สึกว่ามันสนุกเราเหมือนไม่ก็คือหนึ่งก็คือมาทำงานด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนมาแชร์ประสบการณ์ด้วย
สนุก ค่ะค่ะก็ตอนนี้ก็ละครก็ใกล้จะจบแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าเมื่อไหร่ชายระวีจะรู้ว่าอีสาเป็นแม่นะคะแล้วก็เรื่องจะจบยังไงก็ต้องคอยติดตามในอีสาระวีช่วงโชติค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า
นายเขาเป็น <laughs> นายเป็นคนขยันค่ะเป็นคนตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะ ที่จะท่องบทตลอดเวลา แต่ในการท่องบทของเขานั้นก็มักจะมีอะไรที่มาแทรกเสมอเช่น
เช่น
การนอนหลับ อันนี้ไงการนอนหลับหรือการ
ไม่ผมนั่งสมาธิ
เหรอ
อืม
ทำสมาธิไง ต้องเอามือแบบปิดไว้น้ำลายจะยืดอยู่แล้ว เอามือปิดเอาไว้ก็คือกลัวว่าแบบเอ้ยภาพพจน์จะยังไงนี่พระเอกคนหล่อของทันดีนะคะเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ กระตือรือร้นมากๆเวลาที่ที่จะเข้าฉากจะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความกระตือรือร้นนั้น
นั้น
เขาก็ชอบแกล้งเพื่อน
อะไรครับอะไรครับ
ก็ชอบแกล้งดิฉัน มีอยู่ฉากหนึ่งค่ะที่เป็นฉากต้องพูดชื่อยาวๆนะคะนายเขาจะพูดว่า เอ่อแนะนำว่าหม่อมราชวงศ์หญิงโสภาพัณณวดีแต่งงานกับสมศักดิ์วรประเสริฐจริง
พันวดี เขาเทคเยอะมากอันนั้นน่ะ
ไนท์ พี่ช่วยช่วยต่อบทให้ก็ได้นะไนท์ก็ได้พี่ขอบคุณมากครับพูดมาหนูโอ้โห
เป๊ะมาก
คนนี้เป๊ะมากเลยอะจำบทแม่นมากคำยากก็จำได้หนูก็แบบคิดในใจว่าโอ้โหเด็กคนนี้เก่งจังเลย ห้าสี่สามสองหม่อมราชวงศ์หญิงโส โสอะไรนะอะไรอย่างงี้คือแบบเป็นสิบเทคอะค่ะแล้วหน้าเขาก็เสียลงเรื่อยๆหนูก็เลยบอกว่าไนท์ดูเนี่ยเทเทพเจ้าจิ้งจกมัน
มีมีเอาเทพเจ้ามาแอบ
เอาเทพเจ้าจิ้งจกมาให้ไนท์บูชาเทพเจ้าจิ้งจกคือแบบให้เขารู้สึกคลายคลายเครียดผ่อนคลายเขาก็ชาบูจิ้งจกค่ะ ไนท์ชาบูจิ้งจกอย่างเงี้ย
ชาบูคือบูชา
บูชา
ไม่ใช่บูชาชาบู
เอาชาบู
มันเรียกชาบูจริงไนท์ชาบูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาพี่จะทำผมก็ทำ
นี่ไงแล้วไนท์ก็แบบโอเคพูดได้แล้วหนูก็แบบคือระหว่างพูดได้ก็จะหันมาสบตาแบบพี่ผมทำได้หนูก็จะแบบเออเออส่งให้ให้กำลังใจไปนี่คือเรื่องของไนท์
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้
เข้าฉากกับพี่ไนท์เหรอคะก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะว่า เหมือนคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เรื่องแรกจนเรื่องสองแล้วมาเรื่องสามเนี่ย
ครับ
ก็เข้ากับพี่ไนท์คือเหมือนเรารู้จังหวะกันเรียบร้อยแล้วว่าเออพี่ไนท์อย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการช่วยกันตลอดเวลาอย่างเช่นเรื่องมุม
สามเรื่องแล้วเนาะสามเรื่องแล้ว
อืมเรื่องแล้ว
ครับ
ช่วยเรื่องคำพูดช่วยเรื่องเหมือนแบบช่วยส่งซิกให้กันอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยากส่งซิกกันบ่อยเวลามีแบบว่า
มุมส่วนเรื่องกล้องมากกว่านะ
ทางเรื่อง มุมกล้องหรือบางอันอะไรเงี้ยครับเราก็จะช่วยกันว่าเพราะเราเป็นเป็นเอ้ยอะไรพอบางนิดนึงเราจะรู้อะครับเราก็จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้ายหน่อยขวาหน่อยหรืออะไรเงี้ยครับเราจะรู้กัน
เออก็จะแบบ
ก็มีเข้ากันเรื่อยๆนะ
คือจริงๆ ใช่ก็ก็คือมีการเหมือนแบบทุกครั้งที่เจอกันก็มีข้อมูลตลอดแล้วคือเนี่ยวันจันทร์เนี่ยก็จะไปถ่ายเหมือนแบบ
ใช่
ฉากที่เหมือนแบบคุณชายมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนแบบต้องตกน้ำด้วยต้องแบบพายเรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือแบบนี่มันน่ารักอะพอเราอ่านแล้วคือมันก็น่ารักดี
อ่า จริงๆแล้วจริงๆใจสว่างชอบชอบชายระวีตรงไหนจริงๆ
คือ ก็ไม่อยากจะพูดนะคะก็ต้องไปดูกันเอาเองอะเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องอีสานระวีช่วงโชว์ด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่สามมโนที่ผ่านมากับพี่นายนะคะ แล้วก็คือนักแสดงคับคั่งมาก ผู้ใหญ่แต่ละคนนี่น่ารักมากๆจริงๆก็ขอฝากมนต์รักสายสวาทแล้วก็ชายระวีด้วยนะคะ
อีกสักครู่หนุ่มไนกี้นิธิดลจะพาเราไปติดตามบรรยากาศเบื้องหลังกองละครอีสาระวีช่วงโชติบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ
สบายดีหรือเปล่า
ทำการบ้านทุกหน้าครับ ทำการบ้านทุกหน้า นี่ <laughs> อ่านของเราก็ต้องอ่านคนอื่นด้วย
หม่อมพริมหม่อมพริมค่ะ
ครับ
เข้าฉากเยอะไหมก็จะเป็นเหมือนถ้าตามหนังสือแล้วมันก็จะเป็น เอ่อภาคสอง ระวี ช่วงโชติ
ครับ
นะค่ะก็ช่วงแรกๆเขาก็ยังเกรงอาจจะแบบว่าตื่นเต้นหรืออะไรไม่รู้จะเกรงพี่นกจะทำกังวลเหมือนทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าที่แล้วแต่ก็ใกล้จะจบซะแล้ว
ครับ ก็แรกๆก็ เราจริงๆเป็นแบบพี่นกเป็นเป็นไอดอลของเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าอยากพัฒนาฝีมือได้ทางการแสดงได้เก่งเหมือนพี่นกอะไรเงี้ยครับก็
แล้วพอช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้เยอะเลยครับเวลาเข้าฉากกับพี่นก แล้วรู้สึกว่า เราเพียงแต่ฟังให้ดีแล้วก็รับพี่นกจะส่งให้เราเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกได้ มันทำให้เราเป็นตัวละคร ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาที่ที่พี่นกส่งมาในแต่ละครั้ง
ดุไหมเหรอมีดุไหม
ไม่มีครับส่วนใหญ่พี่นกจะสอนใน
ไม่มีนะส่วนใหญ่จะแนะนำมากกว่าบางทีเขาก็จะกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีแบบกังวลเรื่องบทเรื่องอะไรบางทีแบบแบ่งห้องไม่ถูกอะไรเงี้ยก็จะบอกเขาว่าเออประโยคนี้มันต้อง
เราจะแนะนำแล้วก็
มันต้องเว้นนะมันไม่ใช่ประโยคเดียวกันหรืออะไรเงี้ยก็จะแนะนำเขาว่าเรามันเล่นด้วยกันมันต้องรับส่งอะค่ะมันก็คือไม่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 ใช่แค่แบบเขาเล่นไปคนเดียวหรือเราเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยมันต้องเล่นไปด้วยกันเพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดแบบบอกกันเนี่ยมันก็จะทำความเข้าใจแล้วมันก็จะถ่ายทอด นักแสดงด้วยกันแล้วก็ถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ได้เข้าใจด้วยใช่ไหมเวลาพี่นายพี่นกแบบเวลาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยพี่นกก็จะแบบเออมีอะไรช่วยกันได้ต้องต้องช่วยอะค่ะเพราะมันจะได้แบบดีไปด้วยกันทั้งคู่
ครับ เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนมามาถ่ายในแต่ละครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนได้ได้รับประสบการณ์ในทุกๆครั้งเลยก็ก็อยากจะขอบคุณพี่นก
อ๋อยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สบายดีหรือเปล่า
ก็ถ่ายเก็บไว้ดูเล่นๆเฉยๆ พอดีตอนที่เวลาเวลาถ่ายแล้วก็จะไม่ได้เห็นตัวเองครับก็เลยมานั่งดูว่าเออเรา เล่นเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็มานั่งดูเช็คเทปเอา
จะจะไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึง
ไอพี่ดูดิ บอกเลยว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้ซีนเมื่อกี้ เมื่อกี้อารมณ์เหรอ เฉยๆนี่
แม่แม่เข้าไปนั่งดูข้างในไหมคะหม่อมแม่
เกือบไม่รอด
รักยมเหรอหม่อมแม่ดูเศร้า
ตรงผมนี่ผมว่าเกือบไม่รอดเหมือนกันนะเพราะว่าร้อน ลมไม่พัดเลยอะเมื่อกี้ ตรงพี่หญิงจิ๋มนี่บอกว่าลมเย็นมากใช่ไหมของผมมันไม่พัดเลยอะ
เป็นได้ตลอด
ลมแบบ
อยู่นี่ค่ะฝั่งก็จะเย็นฝั่งนู้นร้อนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ ขยับกลางตลอด นี่ครับพี่กายเขาเป็นคนรักครอบครัวนะครับนี่เขาก็เอานี่มาขายครับนี่ผมก็ช่วยเขาขาย ก็ไม่ได้ไม่ได้ส่วนแบ่งแล้วก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรทั้งสิ้นนะครับก็ช่วยเขาขายเขาทำเหมือนปลาร้าทอดนี่ครับก็เห็นแฟนเขาอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยทำเหมือนเอาปลาร้าทอดเนี่ยมาขายแล้วก็วันนั้นเนี่ยเขาเขาเขาให้ทุกคนชิมก่อนเขาจะมีถุงเล็กๆเนี่ยมาให้ทุกคนชิมว่าเฮ้ยอร่อยไหมพี่อร่อยไหมอร่อยไหมพอทุกคนเริ่มติดใจปุ๊บ
พ่อค้า
นี่เลยครับ
ขอซื้อปลาร้าทอดถุงหนึ่ง
พอทุกคนเริ่มติดใจปุ๊บเนี่ยนะมันจะมีคนคนเรียกเรียกขานแบบนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่ถุงถุงละเท่าไหร่
ถ้าผมขายผิดไปเนี่ยตอนแรกผมจะขายสามถุงร้อย
บ้า มันจะมองฮารุ
ผมขาย ผมขายผิดไปนี่โดนพี่กาย
ไหนไหนสวมวิญญาณเป็นพ่อค้าขายปลาร้าทอดให้หน่อยสิ สมมติพี่เป็นลูกค้า
ปลาทอดมาแล้วครับ ถุงละร้อยห้าสิบนะครับใครสนใจก็ซื้อได้เลยนะครับ
มันอร่อยยังไงอะพ่อหนุ่ม
อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่มือพี่นะครับ
สบายดีหรือเปล่า
ช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อในการโชว์ลีลาเดินแบบของหนุ่มไนกี้ในงานฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์เรื่องกัปตันอเมริกาอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้น
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับโหเดินทางมาอย่างไกลมากครับจากโอ้ยตรงวัดตรงนู้นแล้วก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์ก็ถึงแล้วครับก็นี่เดี๋ยวจะเราจะไปแต่งตัวแล้วก็ไป fitting ชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ blocking ก่อนก็ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าลองลองติดตามชีวิตในในวันนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็ลองดู งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับเปิดตัวหนังของกัปตันอเมริกาครับอุ้ยหนังเรื่องนี้สนุกมากก็จริงๆอ่ะไนท์ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ดูกัปตันอเมริกามาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวเรื่องนี้ด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนลองติดตามว่า ชุดไนท์จะเป็นยังไงอันนี้เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลยอยากให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนต้องคิดไม่ถึงแน่นอน <laughs> ครับ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแต่เธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึงทุกเรื่องของเราทุกเหตุการณ์ที่
ชีวิตมีแต่การอยู่กับการกิน กินทุกอย่างได้หมดครับแต่ว่าไม่กินเผ็ดอย่างเดียวเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะก็รักษาโรคกระเพาะอยู่ด้วย มีแต่ผัดพริกอะผัดอันนี้ผัดพริกอันนี้คั่วกลิ้ง ผัดพริกโอ้โห ไม่กินดีกว่า ตามติดหาชีวิตชุดนี่ผมเป็นตัวนี้นี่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 ฟอลคอนครับนี่ เป็นไงครับเป็นไงครับนี่เดี๋ยวมีปีกเลยมีปีกอยู่ตรงนี้ ครับ ก็ชุดเท่มากครับตัวนี้ผมเป็นของฟอลคอนแล้วก็เป็น อ่าที่พี่เขาบอกนะครับมันเป็นตัวละครใหม่ด้วยที่มาในภาคนี้แล้วก็สร้างสีสันให้แบบมากเลยเพราะว่าเขาเป็นแบบ เป็นผู้ช่วยคนสำคัญในกัปตันอเมริกาเรื่องนี้เลยเพราะว่าที่กัปตันอเมริกาจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้เนี่ยก็ฟอลคอนเลยแล้วแบบเขาบอกว่าคือในเรื่องจริงๆกางปีกทุบคือมันบินขึ้นฟ้าได้เลยนะมันแบบโหคือแล้วตัวนี้มันเป็นไฮไลท์มากเป็นละครตัวละครตัวใหม่เลยอ่ะแล้วผมก็ได้แบบโหได้มีโอกาสได้มาใส่โหแบบ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแต่เธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึงทุกเรื่องของเราทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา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 รักมารักกันใหม่ มาตามมาตบมาตบตรงไหล เอาหน้ามาฟื้นความหลังกันใหม่รู้ไหมว่าใจฉันนั้นมันรักรักเธอเท่าไร
ครับก็วันนี้ภายในหนึ่งวันนะครับเราก็ถือว่าทำอะไรกันหลายอย่างเนาะก็ตั้งแต่เช้าก็เราก็ไปบุกตะลุยกันกองอีสากันมาใช่ไหมครับก็ได้ได้เห็นพี่ๆแล้วก็ได้เห็นการทำงานหลายๆอย่างก็ทุกอย่างก็ทุกคนนะครับตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากให้ผลงานออกมาดีเพื่อที่จะอยากให้แฟนละครเนี่ยได้ติดตามได้ชมกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาเดินแบบเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนี่คือกิจวัตร หนึ่งวันเล็กๆของไนกี้นะครับในหนึ่งสัปดาห์จริงๆก็อยากฝากละครเนาะตอนนี้ละครเรื่องอีสากำลังเข้มข้นเลยแล้วก็ใกล้จะจบแล้วด้วยอ่ะโอ้ยเสียดายมากก็ทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มยี่สิบห้านาทีก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ไนกี้คงจะจะมีผลงานให้ให้ให้ติดตามเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหรือว่าในรายการตามติดชีวิตดาวก็ดีนะครับก็ถ้าเผื่อมีเวลาเนี่ยเราก็จะมาตามติดชีวิตดาวกันใหม่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ถือว่ามีสีสันไม่น้อยเลยนะครับสำหรับหนึ่งวันในการทำงานของหนุ่มไนกี้เรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มอีกคนหนึ่งครับที่ทั้งฮอตและน่าจับตามองมากๆส่วนแฟนๆของหนุ่มไนกี้นะครับห้ามพลาดกับละครเรื่องอีสารวีช่วงโชติที่ตอนนี้ใกล้ถึงบทสรุปแล้วครับออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา สองทุ่มยี่สิบห้านาทีทางททบห้านะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับการตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้าเลยนะครับหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
นกตลอดนกตลอดรู้จักคำว่านกปะ
อ่า
อ่ะอธิบายพี่เขาฟังเร็วไนกี้
คือคือจริง
นกแปลว่าอะไร นกแปลว่า bird
ผมลดน้ำหนักผมจะแบบไม่ค่อยกินเยอะและจะไม่ค่อยกินของจุกจิกจะไม่กินขนมหวานก็กินข้าวเป็นมื้อๆไปแต่พี่ๆเขาแบบ พอเห็นแล้วไม่กินก็คิดว่าแบบเอ้ยไนกี้ก็พยายามจะแกล้งว่าเอานู่นเอานี่มายัดให้กินอะไรเงี้ย บางทีก็ <laughs> บางทีก็ แต่ดีผมแบบว่าจิตนิ่งจิตนิ่งยังไม่เป็นไร